ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะ เราจะมาแต่งหน้าไปเคาน์ดาวน์กันนะคะ ต้อนรับปีใหม่แล้วก็พลอยจะขออนุญาตหยิบใช้เทรนด์การเมคอัพในปีของ 2014 มาใช้ด้วยเลยละกันนะคะ เพราะว่าไหนๆก็จะมาเคาน์ดาวน์กันแล้วใช่ปะล่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ให้เข้ากับแบบที่เราจะไปกันหน่อยนะ อ่ะโอเค รับรองเลยละกันว่าลุคนี้ที่พลอยจะแต่งเนี่ยสวยแซ่บสวยล้ำก่อนใครแน่นอนนะคะ แล้วก็ เรามาเตรียมอุปกรณ์บนโต๊ะเครื่องแป้งกันเลย อย่างแรกนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เป็น สีสว่าง อาจจะเป็นสีเนื้อนะคะ ประกายมุกลงบนเปลือกตาทาให้ทั่วนะคะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted.
จากนั้นให้เพื่อนๆ ใช้สีน้ำตาล ออกมุกอีกเช่นกันนะคะ
Run out, I'll be giving it my best.
ทาลงบริเวณ
Put divine intervention.
หางตานะ โดยใช้แปรง หัวแบบนี้นะคะ แต้ม ทาลงหางตา
Hesitate no more, no more. It
ทาให้ทั่วนะคะ ทาเนี่ยหางตาลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ไล่ลงมาด้วย ใต้ตาล่าง อย่าลืมไล่สีนี้ลงมานะคะ เราจะใช้แค่2สีนี้เท่านั้นในวันนี้นะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเทรนด์ของปี 2014 เนี่ยจะเป็น ทั้งนูดทั้งแซบเนี่ยทั้งสีแบบสีสันเนี่ยมาหมดนะ สีแซบๆอะไรพวกเนี้ย ทาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้างให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ อายไลเนอร์ดินสอ กรีด ด้านล่างนะคะ กรีดยาวมาเลยจนถึงหัวตานะ ทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นพอกรีดตาล่างเสร็จปุ๊บ ให้ใช้อายไลเนอร์เมจิกนะคะ กรีดบริเวณกรีดตาบนตั้งแต่หัวตา ไปยันหางตา ไม่ต้องเน้นเส้นใหญ่มาก เอาให้เส้นแบบชิด ขนตามากที่สุดนะคะ ค่อยไปกว้าง บริเวณหางตา และแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่ตาเล็กนะคะ ให้เอาตรงเนี้ยกรีดออกไปให้กว้างนิดนึง
And I will nibble your ear.
พอเขียนเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ อย่าลืมเขียนตวักปลายอายไลเนอร์มาตรง หัวตาด้วย เพื่อที่ดวงตาจะได้ดูยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นพอเสร็จอย่างนี้ปุ๊บ ให้กลับมาใช้อายไลเนอร์ดินสออีกครั้งหนึ่งนะคะ เขียน inliner ด้านในเลย อย่างนี้ เฉพาะหางตาเท่านั้นนะคะ แล้วก็พอ เขียน inliner ด้านบนเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ พู่กันใช้แปรงที่เป็นลักษณะหัวแบบนี้นะคะ จุ่มกับ สีดำ แบบนี้ แล้วก็ เขียนด้านล่าง บริเวณหางตาอย่างเดียวนะคะ เพื่อให้ฟุ้ง เขียนเบาๆมืออย่าหนัก มาก อย่าลงน้ำหนักแรงมากนะคะ จากนั้น ให้ใช้ แปรงลักษณะหัวฟุ้งๆอย่างนี้ เบน อายไลเนอร์ดินสอที่เราเขียนด้านล่างไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เบน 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 ให้สีเนี่ย ซีดให้ไม่เป็นเส้นคมมาก เพราะว่าบอกเลยว่าเทรนปีหน้าอย่าไปเขียนแบบ มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ไปให้ดูเส้นอายไลเนอร์เด่นชัด ต้องเป็นเส้นแบบฟุ้งๆอย่างนี้นะคะ โอเค จบปุ๊บ จากนั้นเราก็ปัด ขนตาบนทั้งขนตาทั้งบนและล่างนะคะ แล้วก็ติดขนตาปลอมได้เลย ขนตาปลอมที่ใช้ก็ควรเลือกให้เป็นฟุ้งๆ เป็นแพรๆแบบนี้นะคะ ติดมาเลยทั้งขนตาบนทั้งขนตาล่าง ติดขนตาบนแบบนี้นะคะ ใช้มือก็ได้ หยิบไปเลย แล้วก็เอาลงตามรูปตาเรา แต่ก่อนที่จะ เอามาแปะนะคะ ให้ตัดขนตาเนี่ยให้ได้ตาม ความยาวความใหญ่ขนาดของตาเราก่อนนะ แล้วก็จับแต่ง อาจจะมีใช้แต่ในลักษณะนี้ช่วยบ้าง ขนตาปลอมที่พลอยใช้ก็ของ บอกต่อ นะคะ โอเค แล้วก็ติดขนตาล่าง บอกไปแค่ อย่าลืมปัดขนตา ตามด้วยนะคะ หลังจากติดขนตา ปลอมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัดตามแล้วก็จากนั้น ให้เพื่อนๆปัดแก้มได้เลย แต่อย่าลืม ไลท์ก่อนตรงนี้ เพราะว่าเทรนหน้าวาวๆก็ยังมาอยู่ แล้วก็ให้หน้าเราโก ด้วยตัวนี้นะคะ ผสมเลยทั้งสองสี ปัดอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่านี้มันไม่ค่อยสีติดเยอะ แล้วก็ค่อยมาปัดแก้ม ด้วยสีนี้ นูดๆพอนะ รีบ ไม่อยากให้เวลามันยาว แล้วก็เดี๋ยวเรามาเลือกสีลิปสติกกันนะคะ จากนั้นก็ทาลิปสติกนะคะ โดยเลือกสีนูดทา ถ้าเกิดว่าอยากจะ สีแจ๊ดๆก็แนะนำสีส้ม รับรองว่าปีหน้าสีส้มมาแรงสุด อย่าลืมทาด้านในด้วย ด้านในก็ เลือกสี อย่างนี้ อมส้มเล็กน้อยนะคะ ทาด้านในให้ดูไม่ซีดเกิน นี่ ลิปสติกติดฟัน ไม่ให้ลิปสติกติดฟันทำอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ให้มันติดมากับนี้ก่อน แล้วก็ถ้ามันติดไปแล้วก็ทิชชู่เช็ดเลย ให้อะไรมาก ถ้ามันติดไปแล้วนะ <laughs> มันไม่ได้มีวิธีอะไรป้องกันหรอก แต่ถ้าไม่ให้มันติดป้องกันไม่ให้มันติดก็คือทำอย่างเงี้ย นะคะ โอเค เป็นอันว่าลุควันนี้ จบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ต่างหูอะไรก็ได้นะ อันนี้มันก็เปิดไฟได้ เปิดให้ดู ต่างหูมีไฟ <laughs> ก็ใส่ไปได้นะคะ เหมาะกับกลางคืนดี ก็ยังไงก็วันนี้ก็ไปเคาน์ดาวน์กันนะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้ไปเคาน์ดาวน์ ไม่ได้ไปอยู่เคาน์ดาวน์ที่ไหน หรือยังไงก็ ไปสวดมนต์ข้ามปีไปเจอกันกับพลอยได้ที่วัดชลประทานนะคะ เดี๋ยวพลอยก็จะไปสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้อีกเป็นปีที่2แล้วนะคะ ชีวิตจะได้ดีๆ แล้วก็โอเค ไม่มีอะไรแล้วใครไปเจอกันไลน์มาหาพลอยได้นะคะนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะลุคในวันนี้ตาก็ออกแนวแบบ cat eye แต่งอย่างเงี้ยนะคะ ยังมีมาอยู่แล้วก็กรีด eye เน้นตาแล้วปากเบาแก้มเบาพอ เดี๋ยวมันจะมาปะทะกับต่างหูเอานะคะ แล้วมันจะจบนะ โอเค วันนี้ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย แล้วก็สวัสดีค่ะ